นับในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ทุกท่านจะได้พบกับผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกรอยยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือต้อนรับบอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อยู่ใส่นออยู่ใส่นอ ผู้สาวหน้าเวทีทางไหนนอ หมกหวกเอาไปฝากป้า ป้าไปหน้าเลยหอยไปอยู่ข้างหัว ขากับรถเสือกยางหัว แหกร่องแข้งหัวรถกะเลยห่าง เมิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบ ฟ้าห้องหึมหึมฝนกาตกหำ หาดหัวไหลมาหอดหำ ฝนตกหำเฮาเปียกหอดหมกหัว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มือนี้เฮียนคอยเพิ่นไปประสานฮิตหอยลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาเพิ่นสอนอยู่บัวเพิ่นได้หวกมาเขียดชีนาแมงดาและกบนอย มือนี้เฮียนคอยประมาณหกโมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแรงแนวกินกินตำดังมีตำบักหงหมกพวกและกุ้งพางถอนให้ใจดังๆกำลังนักแม่ค่อยใส่เพิ่งอยากสิห้องอยากสิให้เพิ่นบอกคอยหีเบาไปเอาหมกหวกปากปากสากอนเพิ่นไปหอดเฮือนป่าเอิ้นหาป่ามากะพอป่าเราบ่อยู่บ้าน ห่อหมกหวกเอาไปปาก ป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปหน้าหัวหาขับรถเสียงยางหัวแหกลงแขงหัวรถกะเลยห่างหมดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบป้าหอบฮึบฮึบฝนกะตกหำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียกหอดมกหัว หอมกหัวเอาไปปากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปหน้าหัวหากับรถเสียบยางหัวแหกลงแขงหัวรถกะเลยห่างหมดแห้งหอบฮึบฮึบฮึบป้าหอบฮึบฮึบฝนกะตกหำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียกหอดมกหัว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะจ้าสวยกว่านาจ้าสวยกว่าลูกขอบคุณจ้า เฮ้ยเฮ้ยขอบพระคุณครับ ระยะทาง มันก็ไกลห่างส่วนสีหอดเฮียนเฮา หดหอยลาย รู้อยู่ดอกว่าเป็นลูกกะใส่เอาใส่เอา หูกะอื้อหิวกะหิวเขา โอ้ยฮึอ่ะ อ่ะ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  หอหกหัวเอาไปปากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปหน้าหัวหากับรถเสียกยางหัวแหกลงแขงหัวรถกะเลยห่างหมดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบป้าหอบฮึบฮึบฝนกะตกคำขาดหัวไหลมาหอดทำฝนตกทำเฮาเปียกหอดมกหัว หอหมกหัวเอาไปปากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปหน้าหัวขากลับรถเสียกยางหัวแหกลงแขงหัวรถกะเลยห่างเมื่อแห้งหอบฮึบฮึบฮึบป้าหอบฮึบฮึบฝนกะตกคำหาดหัวไหลมาหอดทำฝนตกทำเฮาเปียกหอดมกหัว ทำเงินนาดูหอยป้าเล่าหูบ่หูว่าเฮาหอบบ่หวกเอาไปปากมาหอยป้าเล่าหูบ่หูว่าเฮาหอบบ่หวกเอาไปปากมา โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ นาริตาสวัสดีค่ะ ยิ้มสวยหรือยังคะวันนี้ทำยังไงคะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ โอ้ยลูกพี่บ้าเอ้ย ลูกพ่อพี่บ้า ลูกก็เล่นหนารักมือนี่สวัสดีพี่น้องทางโตโยต้าหนองคายด้วยนะครับผมเออทีมงานโตเกียวมิวสิกมือนีมาแสดงคอนเสิร์ตจัดหนักจัดเต็มโดยนำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และน้องนาริตะพอดีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เลยได้ขึ้นเวทีนำเออของแถมเนี่ยเนี่ยของแถมปกติมากยากคือหยางนี่ดีเออที่ว่าพี่น้องทางหนองคายโชคดีโชคหมานมือนี่ได้มาเจอน้องนาริตะครับพี่น้องพี่น้องนายวิธีกินข้าวอิ่มไป พ่อบาลายาฮอเด้อกินอยังหนึ่งกับพ่อเด้อยาฮอเด้อ กินให้มันอิ่มแล้วกับเมียเด้อแม่เด้ออารับเงินค่ะคนสวยรับตังค่ะ ฮะบ่กินกับอิ่มตีใหญ่เฮ้ยเพิ่นเห็นแต่เสือไส้ตีนเดางับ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 เพิ่นกับว่าอิ่มบ่หยังเนาะสวัสดีฝั่งนี้ด้วยนะครับสวัสดีทางที่ผู้บริหารด้วยของโตโยต้าหนองคายวันนี้เมื่อคืนนี่เขาป้าเขาดงบอกไปว่าเจอกันโตโยต้าบึงกาฬพะนะว้าย ขี่บ่าพ่อผัวข่อยก็ได้พี่น้องทราบอะไรดอกเฮ็ดหลายอย่างทำหลายอย่างพี่น้องต้องเปิดธุรกิจหลายอย่างวงดนตรีกับเฮ็ดบาร์โฮสกับเปิดผับกับเปิดของกะขายเฮ็ดเบิร์ดสุยางพี่น้องคาเฟ่กับเปิดก็เลยเป็นเบ้าตำป้าตำดงขึ้นยงคนบ่เต็มปานใดนะลูกน้องมีพ่อพี่บ่าอดเอาลูกหล่ะเอ้ยอดเอาอดเอา เดี๋ยวพ่อก็โตแล้วนะลูกน้อง อืม อะไรนะฮะ คิดเห็นผู้สาวบุญกะอย่าเฝ้าบอกถึงผู้สาวถอนนี่นะติตาบ่ให้มีดอกนะลูกน้องใช่ไหมคะพ่อหล่อไหม อุ้ย หนูชื่ออะไรคะวันนี้ น้องอะไรคะ
น้องนาริตะค่ะ
นายตาเป็นลูกใครคะ
ลูกพ่อบีค่ะ
วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ เต้นไหมคะ
เต้น
เต้นไหมคะเบาๆยกเบาไหมคะอาจารย์ขอแบบดนตรีเบาๆได้ไหมฮะเต้นได้ไหมคะอยากเต้นไหม อยากไหมคะอยากไหมคะ โอเคช็อต feel อยู่นะคะ เมื่อกี้ซ้อมเต้นมาสุดพลังพอเห็น เอฟ ซี หน้าเวทีแล้วนะครับผมเอาไหมคะ สักหน่อยเนาะขอบคุณค่ะไหม เอาขอบคุณค่ะไหมเอาบ้อง ขอบคุณค่ะบ้อง บ่เอาคนไร เดี๋ยวพอมาเต้นเองขนาด ด้านหลังเป็นไงบ้างครับด้านหลังอ่ะ คือนางมีซีรีส์แท้แต่เน่ากินเต็มโต๊ะอยู่บัดนี้ ย่างหอดข่อยบ่นอเน่ากินกระไดตำบองหองตำบองหุ้งกระไดจากโตโยต้าหนองคายจะแม่นเพิ่นเลี้ยงลูกค้าดีคักซาจองก็จะขั้นไปล่ะ โอ้ย จองรถในเด้อมาเบิ่งคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกพยานฟินแลนด์จองจะขั้นแน่ คอนเสิร์ตรถรถปัดดากเนี่ยหลาดอะไรเด้เข้าไปชมรถโปรโมชั่นดีๆวันนี้รถแลกแจกแถมเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้องรถโตโยต้าเนี่ยบอกเลยว่าพยานฟินแลนด์กับใส่คือกันขี้ดีเป็นตะนายแข็งดีเป็นตะนายแข็งคักแข็งแน่นะครับผมทนเอาเออแข็งแรงอดทน รถรถแข็งแม่รถแข็งรถแข็ง อ่ะช้าๆซึ้งๆมองไปกับหน้าเวทีกอดคนนอกประตู มาลูกหลามา เด่นเสือไม่มาพี่น้อง